สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของ JMM jame อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมา reaction กับเพลงใหม่ของพี่เอิ้กชาลิสากันค่ะ หรือว่าพี่เอิ๊กเลือดกรุ๊ปบีเนาะก็คือเมื่อปีที่แล้วตอนต้นปีเลยวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พี่เอิ๊กก็คือทำไวรัลปลุกกระแสเลือดกรุ๊ปบียิงยาวไปจนถึงเมษาพฤษภาเลยนะคะ แล้วมาดูกันว่าปีนี้ศักราชใหม่กับเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าชอบนอน แซดแซดแซดอันนี้มันอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แปลว่าแบบง่วงนอนหรือเกี่ยวกับการนอนนะคะ featuring กับ One Life One Life นี่ถ้าจะไม่ผิด มีในหัวแต่คิดว่าไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันไหมเดี๋ยวไปรอดูว่าจะใช่คนเดียวกันไหมนะคะ เพลงปล่อยมาได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะ แต่งโดยพี่มิกเหมือนเดิมนะคะ เรามาลองดูกันเลยว่าจะปังกันขนาดไหนนะคะ จะสามารถเป็นไวรัลเหมือนเลือดกรุ๊ป บี ได้หรือเปล่า แต่จริงๆก็ไม่ต้องคาดหวังถึงเป็นไวรัลขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าขอแค่แบบกระแสตอบรับดีพี่เอิร์กก็น่าจะดีใจแล้วก็ยินดีแล้วนะคะ ก็คือปล่อยปีละเพลงตามสไตล์ตัวแม่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเพลงใหม่ของคุณน้าจะดีแค่ไหนกันค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะกับเพลงใหม่ของคุณน้าเอิ้กชาลิสา เพลงชอบนอนนะคะ featuring กับ One Life เออ มีความ stream เกมใดๆ ชาลิสา
เธอจริงๆก็แค่ ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็มีแค่เธอ แค่เธอเท่านั้น มันแค่เกินไปที่จะ
รอบนี้ไม่ใช่ เอ็ม วี ไก่กาเหมือนเดิมแล้วนะ อุ้ยกลัวรักหลับหนึ่ง วายมัน ถึงว่าฟุกกะลอนบอกว่าพระเอก เอ็ม วี หล่อ สรุปก็คือมันค่ะ อ่าลิปอิดลิปใจ พี่เอิร์กสวยมากคุณนะ เพลงมีความแบบจังหวะ จังหวะอ่าเร็วขึ้นกว่าเพลงเลือดกูบีเหมือนที่คุณน้าบอกเลยนะคะ คนเดียวกันกับที่คิดจริงๆด้วยค่ะสำหรับ One Life แสดงว่าเขาคิดถูกแล้ว อุ้ยชีวิตแลกชีวิต เออ keyword มันน่ารักมาก เออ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 แกฉันว่ามัน mass อีกแน่ๆเลยอ่ะ จังหวะมันแบบฟังง่ายนะ และทำนองมีความกลิ่นอายเลือดกรุ๊ปบีรู้เลยว่าเป็นแบบ เอิ้กชาลิสา อุ้ยวิ่งแบวมากเมื่อกี้ เออ ยิ้ม วิมันหล่อมาก ว้ายเสียง
ใจสั่นๆถ้าชอบต่อไปอย่างนี้ละกัน ไม่เสี่ยงเอาฝันนี้ไปแลกที่ไหน ขอแค่นี้ได้
ว้ายไม่ต้องกลัวพี่เอิร์ก เออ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  เออเออเออคุณน้าเลิศเออ เออรูปไลค์ไปคุณน้าเลิศ เออคุณน้ามีความเซ็กซี่ขยี้เม็ดสุด
ที่รักก็คงไม่รู้ว่าเขาคิดมากขนาดไหน But I don't wanna show it out ก็เธอไม่ถูกใจ
จังหวะมันฟังได้เรื่อยๆนะเพลงเนี้ย เออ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  เล็บเลิศเล็บจึ้ง วิทรงนี้แบบน่ารักเนาะทรงผมอ่ะมีความโบเบอร์อะไรใดๆท่อนฮุกอะมันมีความเลือดกรุ๊ปบีมากๆเลยอะมันมีความกลิ่นอายเลือดกรุ๊ปบี เออยิ้มหวานหนึ่งกรุบเออเออเต้นยั่ว เออเออเออบทบท เลิศเลิศ เออเออ เหมือนมีสองว้าย ทำไมดูไกลๆนึกว่าเอแคร์ เออเซ็กซี่มากผมตรงยาว อ้ายคุณอากิฟ เสียงพี่เอิร์กก็คือยังดีเหมือนเดิม อ๋ออ๋อ อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับความฝันหรือเปล่าเราก็จะตื่นหรือเปล่า อืม แบวมากเออ ซีนยิงปืนนึกถึงเพลงเอ่อเก็ตมีคำที่ฉากเอแคแบบยิงปืนเลยอะ อืมขนนกขนอะไร เว้ยไม่ใช่ขนนก มันคือเอ่อที่ยัดใส่ในหมอนหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไร นุ่น อ้ายคุณนา จึงมากโอ้ยเล็บสวยมาก เลิศ เลิศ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  Special Thanks Live Is เหมือนเดิม เลิศ เรามาสรุปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเพลงชอบนอนนะคะ ก็คือแบบนี่ว่ามัน mass อีกแน่ๆเลยนะ เพราะว่าจังหวะมันฟังง่ายนะคะ แล้วก็แบบมีความติดหู แล้วก็มีกลิ่นอายของเลือดกรุ๊ป B สูงมากๆเลย โดยเฉพาะท่อนฮุกนะคะ มันฟังแล้วแบบจังหวะมันแบบลงล็อกคล้ายๆกับเลือดกรุ๊ป B นะคะ แต่ว่าพี่มิกเก่งนะแต่งเพลงให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะสไตล์ของ เอ่อเพลงที่แต่งให้พี่เอิร์กเนี่ยมันไม่ทับลายกับเพลงที่แต่งให้ตัวเองนะคะ แล้วและเพลงที่แต่งให้พี่ตูนเนี่ยก็ไม่ทับลายกันกับเพลงที่แต่งให้ใครนะคะ ก็คือ เป็น feel แบบแต่งตาม character ของคนร้องนะคะ ก็คือเก่งมากๆ พี่มิกก็คือครูสละของ แอล จี บี ที โดยแท้จริงนะคะ เลิศเลิศเลิศแล้วรอบนี้ไม่ได้มาเป็น เอ็ม วี แบบไก่กาเดินไปเดินมาเงาๆเหมือนเพลงเลือดกรุ๊ปบีแล้วนะ รอบนี้ก็คือลงทุนมากนะคะ มีหลายชุดแล้วก็มีหลายซีน แล้วก็มีพระเอก เอ็ม วี ก็คือมั้นแฟนฟูกาลอน ก็ว่าอยู่ว่าแบบทำไมฟูกาลอนบอกว่าพระเอก เอ็ม วี หล่อ ตอนแรกก็คิดว่าอุ๊ยหรือว่าจะเป็นอองลี เพราะว่าพี่เอิร์กก็ชอบอองลีใช่ไหม ถ้าเป็นอองลีนี่ก็จะกรี๊ดแล้วนะ แต่พอเป็นมั้นก็คืออ๋อ ก็อวยแฟนอะเนาะพี่ฟุกอะ เพราะว่าชอบอวยแฟนอยู่แล้วก็ถึงว่า อืม เป็นอะไรนะ ไคลี่กับพี่โมที นี่ชอบชุดเอ่อที่เป็นกระโปรงเทนนิสเอ่อลายสก๊อตมากๆเลยมันน่ารักอะแบบ feel นักเรียนสาว น่ารักมาก ทรงผมเอยอะไรเอยแล้วลุคอื่นๆ ลุคเซ็กซี่ลุคอันเอ่อนางพญาที่นอนอันนั้นบนเอ่ออะไรนะ นอนท่าเนี้ย เป็นพระปรางนอนอะ <laughs> อันนั้นก็คือจึ้งแล้วเล็บอะทุกลุคก็คือเล็บจึ้งมากๆนะคะ ปัง เอ่อส่งท้ายปีด้วยฟ้ารักพ่อแล้วก็เปิดต้นปีใหม่ด้วยชอบนอน และได้ยินข่าวว่าเพลงเนี้ยเหมือนจะแต่งมานานแล้วเนาะคิดว่านะเพราะว่าเห็นพี่เอิร์ก spoil ว่าจะมีเพลงใหม่แบบจังหวะเร็วมากกว่าเดิม ตั้งแต่นู้นตั้งแต่ตอนกลางปีที่แล้วนะคะ แล้วเหมือนจะมีอีกสองเพลงหรือเปล่า เพราะว่าพี่มิกบอกว่าแต่งให้สามเพลง แต่ว่ายังไม่ได้อัด ก็เลยปล่อยแค่เพลงที่อัดแล้วก็ทำ เอ็ม วี มาก่อน คิดว่านะ หรือว่าจะมีเพลงชีวิตแลกชีวิตอีก ยังไงคุณนาเราฟังเพลงต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ก็จบไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปฟังต่อแล้วก็แบบปั่นวิวให้คุณนะแบบฉ่ำๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ระวังโดนลักหลับนะคะว้ายกลัว
แต่อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่ ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งก็มีแค่เธอแค่เธอ